เปิดนาทีลิซ่าและ BLACKPINK เยือนฟิลิปปินส์ แฟนคลับคลั่งแห่รุมทึ้งน่ากลัวสุดๆ สื่อดัง Allkpop ได้รายงานตรงจากกรุงมะนิลาว่าได้เกิดเหตุชุลมุนขึ้นภายในสนามบินมะนิลา ประเทศฟิลิปปินส์ ภายหลังจากวง BLACKPINK ไอดอลกรุ๊ปชื่อดังจากเกาหลีใต้ ได้เดินทางไปเพื่อจะขึ้นแสดงคอนเสิร์ตในวันที่ 2 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา เนื่องจากมีบรรดาแฟนคลับจำนวนมาก แห่กันไปรอต้อนรับที่สนามบิน แต่ไม่ปฏิบัติตามกฎระเบียบและมารยาท พวกเขาต่างเกิดอาการคลั่งไคล้จนไม่สามารถควบคุมสติไม่ได้ ทั้งวิ่งพล่าน เบียด แทรก ไปถึงปีนขึ้นบนหลังคารถ รวมทั้งยังมีแฟนคลับบางคนยื่นมือไปแตะต้องตัวศิลปิน จนการ์ดเองก็เอาไม่อยู่ ทั้งนี้ในโลกโซเชียลก็ได้มีการแชร์ภาพเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นด้วยความรู้สึกที่ไม่พอใจ พร้อมทั้งวิพากษ์วิจารณ์ถึงพฤติกรรมเช่นนี้อย่างรุนแรง โดยบอกว่าดูราวกับเป็นฝูงซอมบี้ ก่อนจะหยิบไปเปรียบเทียบเมื่อครั้งที่ BLACKPINK เดินทางมาเปิดคอนเสิร์ตที่เมืองไทย ซึ่งแฟนๆที่นี่มีมารยาทและให้เกียรติและเว้นระยะห่างกับศิลปินเป็นอย่างดี ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ .com อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนทุกครั้งที่มีคลิปใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดคลิปของเรื่องเล่าข่าวข้นนะคะ รักทุกคนค่ะ